กัดแล้วอืม กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อืมอยู่อืม อุ้ยขาดใช่มั้ง ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด มีไซส์ครับอืม สวัสดีพี่ๆนาๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเดินตกปลาคลองเช่นเคยนะ นี่ก็เลิกงานไวนะ ตอนนี้ก็ประมาณจะประมาณจะเกือบ สี่โมงนะฮะ สี่โมงหน่อยๆนะเดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงาน นี่ก็จะเดินตีเข้าไปข้างในนะครับ ลอง ลองตรงนี้ก่อนนะครับ มุมนี้เด็ดนะมุมนี้ มุมเด็ดจะมีตัวหรือเปล่า กัดแล้วอืม กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อืมอยู่อืม อุ้ยขาดใช่มั้ง ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด มีไซส์ครับอืม โอ้ยสวยครับตัวนี้ ตีสายกัดเลยนะ ยกเลยนะครับว้าวไซส์ดีครับไซส์นี้ มาแล้วครับ ครึ่งโลได้นะไซส์เนี่ย มาแล้วกัดเป็นไอ้ป้องนะ นี่ครับ งัดด้วยคันใบสันนะ สวยครับไซส์เนี่ย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ แต้มแรกครับ แต้มแรกหลุดนะเมื่อกี้แต้มตัวที่สองอยู่แล้ว กันต่อ กัดไหม
โอ้ยกัดเลยเรียบเรียบเลยไม่เจอสักที
เหรอ
โอ้ยกัดแล้วนี่
ได้ไปตัวหนึ่ง
แต้มแล้ว
หนึ่งแต้ม
เออแต้มนี่ครึ่งโลได้เนี่ย
อืม
เจอตรงไหนเนี่ย
โอ้
ข้างบนนู่นเหรอ
ข้างบนนอน มันมาแถว พอเขาเลี้ยงกบนี่ขาด
อ่า
เสียดายเลย นี่กัดทีเดียวเรียบ ส่งนานไปหน่อย ตรงน้ำไหลอะ
อ่า
ส่งนานไป จบคายอีก นะปลาน่าจะเคี่ยวน่าดู
ก็มาตีกันทุกวันนะตรงนี้
อืม ปกติเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม วันวันไม่รู้จะเจอสักกี่นี่เลย
สรุปผลงานครับวันนี้ ได้ปลาไปหนึ่งแต้มนะไซส์สวยนะครับผม มาสี่ห้าขีดได้นะครับไซส์นี้ ก็ กัดไป สามตัวนะตัวหนึ่งตัวแรกวัดไม่ติดนะครับตัวที่ แล้วก็เดินไปตีข้างโซนข้างบนหน่อยนึง ขาดครับตัวหนึ่ง ได้หนึ่งแต้มครับก็สรุปผลงาน ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กลับบ้านแล้ว